ในแต่ละวันโลกของเรามีเรื่องมากมาย ไม่ว่าจากอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต และทุกเรื่องราวล้วนมีความสำคัญและน่าเรียนรู้ พบกับ TheDPodcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า สวัสดีครับ หมอบิมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับกลับสู่ TheDPodcast กันอีกแล้วครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องราวจากตอนที่แล้ว หรือว่าจะมาเล่าขยายความนะครับจากประโยคหนึ่งที่พูดไปในตอนที่แล้วครับ ในตอนที่แล้วนะครับได้ไปอ่านคอมเมนต์มาครับ ก็ยังมีคอมเมนต์นะครับของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะมา mention ถึงบุคคลท่านนี้ไว้อีกด้วยครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันดีกว่าครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของพระสนมเซียงเฟยครับหรือว่าพระสนมหลงเฟยนั่นเอง พระสนมผู้นี้นะครับเป็นหญิงสาวชาวอุยกูร์ที่เธอเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งในพระสนมเอกของจักรพรรดิเฉียนหลงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ชิง ซึ่งเธอนะครับเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความน่าหลงใหลที่แตกต่างจากสตรีผู้อื่นในวังทั่วไป รวมไปถึงนะครับก็ยังมีเรื่องของความขัดแย้งทางวัฒนธรรม และตำนานลึกลับอีกด้วยครับ บางคนนะครับบอกว่าเธอเนี่ยมีกลิ่นตัวที่หอมเหมือนกับดอกไม้ครับ บางคนก็บอกว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาที่คมสวยไม่เหมือนหมวยสาวจีนในยุคนั้น จริงๆ เรื่องราวของเธอนะครับก็มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ หรือบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องตำนานที่แต่งขึ้นมาครับ โดยวันนี้ก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้ครับอาจจะมาผสมกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของเธอกันเลยครับ พระสนมหลงเฟยนะครับกำเนิดในดินแดนที่เรียกว่าซินเจียงนะครับแล้วก็มีเชื้อสายอุยกูร์ครับดินแดนแห่งนี้กับเชื้อสายอุยกูร์เนี่ยถือได้ว่าเป็นของคู่กันนะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเชื้อสายชาวอุยกูร์นะสามารถกลับไปรับฟังในคลิปที่แล้วได้ครับ เล่ากันว่าพระสนมเซียงเฟยนะครับหรือพระสนมหลงเฟยเนี่ยมีนามเดิมว่ามามูราอาซามครับหรือมีสมญานามนะครับว่าอิปาฮานครับซึ่งก็ภาษาเนี่ยก็ออกจะไปทางแนวภาษาอาหรับนิดๆนะครับเพราะว่าเชื้อสายของพระนางเนี่ยก็มาจากแถบด้านนั้นครับ คำว่าอิบราฮัมเนี่ยหมายถึงนางเนื้อหอมครับหรือเป็นสาวสวยที่มีรูปโฉมงดงามบาดใจและยังมีคำล่ำลืออีกว่าผิวกายของนางเนี่ยมีกลิ่นหอมกรุ่นคล้ายๆกับกลิ่นดอกไม้พระสนมนะครับเป็นธิดาของผู้นำอุยกูร์ในซินเจียงครับชื่อตระกูลของเธอคือตระกูลเหอจัวในช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับจักรวรรดิราชวงศ์ชิงเนี่ยได้ทำสงครามปราบปรามกลุ่มกบฏมุสลิมในซินเจียงครับพระนางเนี่ยได้เข้าสู่พระราชวังต้องห้ามของราชสำนักจักรพรรดิเฉียนหลงเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปีคริสตศักราชที่ 1760 ในตอนนั้นเนี่ยเธอมีอายุได้เพียงแค่ 26 ปีเท่านั้น แต่ในขณะนั้นนะครับองค์จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยมีพระชนมายุถึง 49 พรรษาแล้ว เหตุผลที่พระนางได้เข้าวังนะครับก็มีหลากหลายเรื่องราวครับบางก็ว่าพี่ชายของพระนางนะได้รับการปูนบำเหน็จจากการที่ได้ไปช่วยเหลือราชสำนักราชวงศ์ชิงเนี่ยปราบปรามการกบฏในเขตซินเจียงแล้วก็เลือกที่จะยอมสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ชิงเลยขอเกี่ยวดองกับราชสำนักนะครับด้วยการส่งน้องสาวครับไปแต่งงานหรืออีกเรื่องเล่านะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วพระนางเนี่ยมีสามีอยู่แล้วครับเป็นบุตรชายของเจ้าเมืองคาชกานะครับแต่ด้วยกิตติศัพท์ความงามและความหอมของกลิ่นกายนางเนี่ยเลื่องลือระบือไกลไปจนถึงพระเนตรพระกรรณของจักรพรรดิเฉียนหลงที่กรุงปักกิ่งเลยทำให้จักรพรรดินะครับทรงพอพระทัยต่อมาครับสามีของนางเนี่ยเกิดเสียชีวิตไปกลางสนามรบทำให้นางนะครับตกพุ่มไม้จักรพรรดิเฉียนหลงครับก็เลยรับสั่งให้รับตัวนางเนี่ยเข้าวังในขณะที่บางตำนานนะครับก็กล่าวไว้ว่าเจ้าเมืองคาชกาเนี่ยเป็นผู้ส่งตัวนางเนี่ยให้ไปเป็นบรรณาการแก่องค์จักรพรรดิเองแต่ถ้าสรุปง่ายๆนะครับก็คือการที่นางได้เข้าวังหลวงเนี่ยเสมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ราชวงศ์ชิงเนี่ยมีต่อซินเจียงและชาวอุยกูร์ครับรวมถึงยังเป็นการรวมซินเจียงและอาณาจักรราชวงศ์ชิงเนี่ยเข้าด้วยกันอย่างเป็นทางการอีกด้วย เมื่อเข้าสู่วังหลวงนะครับพระนางได้รับตำแหน่งเป็นเหอกุ้ยเหรินครับถ้าตามตำแหน่งสนมของราชวงศ์ชิงแล้วเนี่ยตำแหน่งกุ้ยเหรินเนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับการไต่เต้าในขั้นแรกเพราะเพียงแค่2ปีครับในปี 1762 พระนางเนี่ยก็ได้รับการเลื่อนขั้น1ตำแหน่งเป็นพระสนมหลงผินคำว่าหลงเนี่ยเป็นราชทินนามนะครับและผินเนี่ยคือชื่อตำแหน่งครับ และในปีเดียวกันนั้นเองพี่ชายของเธอครับก็ได้รับทินนามชั้นสูงเหมือนกันพร้อมกับได้รับการแต่งตั้งให้ปกครองดินแดนซินเจียงเพื่อเป็นการตอบแทนความช่วยเหลือที่ให้กับราชสำนักเพื่อปราบปรามกลุ่มกบฏในซินเจียงตอนใต้ครับในปี 1768 นะครับพระสนมหลงผินเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับเป็นตำแหน่งพระสนมหรงเฟยซึ่งก็จากสนมขั้น 6 เป็นสนมขั้น 4 เนี่ยในระยะเวลา 8 ปีก็ไม่ถือว่านานมากนะครับแต่ที่สำคัญเลยครับก็มีการจดบันทึกไว้ว่าองค์ฮ่องเต้จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยให้ความโปรดปรานพระนางเป็นอย่างมากเลยถามว่าเรารู้ได้ยังไงล่ะครับว่าพระนางเนี่ยเป็นที่โปรดปรานอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพระนางเนี่ยเป็นชาวอุยกูร์ครับเดินทางมาจากดินแดนที่ห่างไกลถึงแม้ว่าชนชาติของพระนางเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนแต่เอาเข้าจริงครับดินแดนทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินความเป็นอยู่ภาษาและที่สำคัญเลยครับคือเรื่องศาสนา ทางราชสำนักราชวงศ์ชิงนะครับมีการนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน ในขณะที่ชาวอุยกูร์ครับจะนับถือศาสนาอิสลาม และแบบนี้นะครับมันจะไปอยู่ด้วยกัน หรือมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะครับนี่ แต่สิ่งเหล่านี้ครับมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับองค์จักรพรรดิเฉียนหลงผู้ยิ่งใหญ่นะ เพราะจักรพรรดิพระองค์นี้เนี่ยเป็นจักรพรรดิสายเปย์มากเลยครับ พระองค์นะครับก็ได้มีการจัดเตรียมพ่อครัวชาวอุยกูร์มาให้ทำอาหารให้กับพระนางโดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่าพระนางเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะ ดังนั้นเลยอาหารที่จะทำให้เสวยเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่เรียกว่าอาหารฮาลาลเท่านั้น ไม่อย่างนั้นนะครับพระสนมเนี่ยจะไม่เสวยเด็ดขาด แถมยังได้มีการ import สาวใช้นะครับแล้วก็นางกำนัลต่างๆเนี่ยมาจากดินแดนซินเจียงอีกด้วยครับ จะได้สื่อสารกันเข้าใจ เข้าอกเข้าใจวัฒนธรรมกันเป็นอย่างดีอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีการสร้างตำหนักและตกแต่งตำหนักเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบศิลปะแบบมุสลิม รวมถึงองค์จักรพรรดิเองเนี่ยก็ยังได้สร้างมัสยิดครับสำหรับให้พระนางเนี่ยไว้สวดมนต์ที่พระราชวังฤดูร้อนที่หยวนหมิงอีกด้วย ถึงแม้ว่าตอนแรกนะครับอาจจะไม่ได้รักขนาดนั้นนะ แต่พอเจอป่าๆไปแบบเนี้ยถ้าเราเป็นฟ้าเราก็คงต้องยอมพ่อแล้วล่ะมั้งครับ ฟังดูแล้วนะครับชีวิตของพระนางหลงเฟยเนี่ยน่าจะเป็นที่รักขององค์ฮ่องเต้และคนในวังนะครับ เพราะว่าแบบสร้างนู่นสร้างนี่ให้เต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังมีบางตำนานนะครับเล่าไว้ว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของพระนางเนี่ยมันไม่ได้หรูหราดูไฮโซอะไรแบบนี้หรอกครับ แต่ออกไปทางเรื่องของทางโศกนาฏกรรมด้วยซ้ำอย่างเช่นในเรื่องนี้นะครับ มีตำนานเล่าว่าครับเมื่อพระนางเนี่ยได้เข้าวังหลวง พระนางเนี่ยได้ปฏิเสธความรักความเสน่หาจากองค์ฮ่องเต้จักรพรรดิครับ ถ้าเราเนี่ยได้มีโอกาสไปดูละครเรื่ององค์หญิงกำมะลอนะครับแหมดักแก่กันอีกแล้วนะ ก็จะทำให้เราเห็นครับว่าพระสนมหลงเฟยเนี่ยพระนางเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกับคนในวังสักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะแม่ของฮ่องเต้หรือไทเฮาครับ แล้วก็ยังมีบรรดาเมียคนอื่นๆครับอย่างฮองเฮาและเหล่าสนมต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้โปรดปรานพระนางเลย ครั้งหนึ่งครับก็มีเรื่องเล่าว่าองค์ไทเฮาเนี่ยทรงตรัสถามว่าจริงๆแล้วเจ้าต้องการอะไรกันแน่ พระนางหลงเฟยนะครับก็ได้ทูลตอบอย่างมั่นใจไปเลยครับว่าอยากได้ความตาย ไทเฮาเนี่ยก็เลยประทานผ้าแพรขาวให้ผืนหนึ่งครับ นั่นก็หมายความว่าให้พระนางเนี่ยนำผ้าแพรผืนนั้นไปผูกคอและจบชีวิตตัวเองลงไปอย่างน่าเศร้าเสีย แต่เรื่องราวนี้นะครับก็คิดได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของตำนานมากกว่านะครับ เพราะว่าในตอนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงแรกที่พระนางเนี่ยเพิ่งเข้ามาสู่วังหลวง แล้วก็อาจจะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของชาวแมนจู หรือชาวฮั่นได้ดีในช่วงแรก ๆ เท่านั้น เรื่องของพระนางนะครับก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่เป็นตำนานและชวนสงสัยให้คนรุ่นหลังๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกลิ่นกายครับ เพราะพระสนมเนี่ยมีกลิ่นกายที่หอมโดยธรรมชาติทำให้พระนางนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่าเซียงเฟยครับ ซึ่งชื่อนี้นะครับหมายถึงพระสนมที่มีความหอมหวน โดยสาเหตุที่ได้มีคนวิเคราะห์กันนะครับว่ามันอาจจะเกิดจากอาหารหรือสมุนไพรครับที่พระนางเนี่ยบริโภคเข้าไป และว่ากันว่าแม้แต่ในห้องของพระนางเองครับก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจากสมุนไพรหอมที่มาจากแถบซินเจียงอีกด้วยด้วยเหตุนี้แหละครับก็เลยทำให้จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยยิ่งเกิดความหลงใหลในเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพระนางเนี่ยมากขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของชะตากรรมของพระสนมหรงเฟยกันบ้างดีกว่าครับถ้าเรามองว่าพระนางเนี่ยอาศัยอยู่ในวังต้องห้ามแห่งนี้นะครับได้รับความโปรดปรานอย่างดีจากองค์พระสวามีที่เป็นองค์จักรพรรดิเนี่ยแต่สิ่งสำคัญเลยครับว่าทำไมพระนางถึงไม่มีลูกนะครับ คำถามนี้นะครับก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ทำให้นักวิชาการหลายคนครับให้ข้อสังเกตบางคนเนี่ยเชื่อว่าการที่พระนางเนี่ยถูกส่งตัวมาเป็นสนมเนี่ยไม่ได้เกิดจากความสมัครใจตั้งแต่แรกแต่อย่างใดทำให้พระนางเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกพอใจในบุรุษรุ่นราวคราวเดียวกับคนเป็นพ่อหรอกครับเลยทำให้พระนางเนี่ยอาจจะไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับองค์จักรพรรดิหรืออาจจะปฏิเสธการร่วมเตียงอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับหรือการที่พระนางเนี่ยเป็นพระสนมชาวอุยกูร์ที่นับถือศาสนาอิสลามครับซึ่งก็ถือได้ว่ามีข้อห้ามเกี่ยวกับการแต่งงานกับการมีสัมพันธ์กับบุคคลต่างศาสนานะแม้จักรพรรดิเฉียนหลงครับจะพยายามเอาใจพระนางอย่างมากเลยเช่นสร้างตำหนักแบบอุยกูร์อนุญาตให้พระนางเนี่ยรับประทานอาหารฮาลาลได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระนางเนี่ยจะยอมเต็มใจเป็นพระสนมของพระองค์นะครับหรืออีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับก็คือในเรื่องของสุขภาพของพระนางเองนะครับถ้าหากเราดูจากละครเรื่องหรูอี้นะครับจอมนางเคียงบัลลังก์เนี่ยต้องบอกเลยครับว่า episode เนี้ยเอาใจสายซีรีส์จีนย้อนยุคเลยนะครับเราจะได้พบตัวละครพระสนมหรงเฟยครับโดยที่ตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีการขอให้ฮองเฮาเนี่ยพระราชทานยาที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้ครับเพราะว่าไม่ต้องการที่จะมีลูกกับฮ่องเต้หรือไม่ต้องการที่จะมีลูกกับศัตรูมันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันก็เคยมีเรื่องราวว่ามีเหล่าสนมครับที่คอยกลั่นแกล้งกันเพราะว่าไม่อยากเห็นใครเนี่ยได้ดีไปกว่าตนโดยการใช้ยาสมุนไพรเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่พระสนมเนี่ยเลือกที่จะดื่มยานี้เองหรือมีคนจงใจที่จะทำให้พระสนมไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องราวในอดีต หรือถ้าเรานะครับคิดแบบ dark ๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วองค์จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากให้ราชวงศ์ชิงมีเชื้อสายของอุยกูร์เนี่ยมาปะปนครับถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะชื่นชอบแล้วก็หลงรักสนมพระองค์เนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะแต่ก็อาจจะไม่ได้อยากมีลูกกับคนคนนี้ก็ได้ครับเพราะเอาเข้าจริงครับตามค่านิยมของชาวแมนจูในตอนนั้นเนี่ยการยอมรับพวกชาวต่างชาติหรือชนชาติที่แตกต่างเนี่ยเข้ามา ผสมปนเปื้อกับตนเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากระทำเท่าไหร่นะแต่โอเคครับการที่ชาวแมนจูเนี่ยอาจจะมีการยอมรับชาวฮั่นเนี่ยเข้ามาปะปนกับเชื้อสายของตัวเองได้ก็เพราะชาวฮั่นเนี่ยมีวัฒนธรรมที่แมนจูเนี่ยอยากมีหรืออยากเป็นอยู่แล้วรวมไปถึงอยากให้เชื้อสายของตนครับสามารถปกครองชาวฮั่นส่วนใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แต่มันไม่ใช่กับชาวอุยกูร์นะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันเกินไป หากมีองค์ชายหรือองค์หญิงที่เกิดมาก็อาจจะถือได้ว่าเกิดมาจากสายเลือดที่แตกต่างกันอย่างมากและอาจจะไม่อยากให้สายเลือดอุยกูร์เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับราชสำนักก็เป็นได้ครับ เรื่องราวของพระสนมหรงเฟยนะครับก็ดำเนินไปครับจนกระทั่งมีการบันทึกไว้ว่าพระนางเนี่ยสิ้นพระชนม์ในวันที่ 24 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1788 ครับซึ่งก็ก่อนที่จักรพรรดิเฉียนหลงพระสวามีเนี่ยจะสิ้นพระชนม์กว่า 11 ปีเลยนะครับพระศพของพระนางนะครับถูกฝังอยู่ที่สุสานชิงตงหลิงหรือสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกมณฑลเหอเป่ยอยู่บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่งครับความพิเศษเลยนะครับจะอยู่ที่โลงพระศพของพระนางครับจะมีคำจารึกจากคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนเป็นภาษาอาหรับนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งบ้านเกิดของพระนางที่ซินเจียงเนี่ยก็ได้มีการสร้างหลุมศพจำลองให้กับพระนางขึ้นครับโดยที่หลุมศพแห่งนี้นะครับอยู่ที่สุสานอาปักโฮจาครับโดยได้มีการเก็บเสื้อผ้าอาภรณ์และรองเท้าของพระนางไว้ครับโดยตั้งเคียงข้างกับที่เก็บศพของพระมารดาซึ่งก็เป็นไปได้นะครับตามธรรมเนียมพื้นเมืองของชาวอุยกูร์ก็คือจะฝังศพลูกสาวเนี่ยไว้ใกล้กับมารดาของตนส่วนบริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีรถม้าตั้งอยู่ครับมีตำนานกล่าวไว้ว่ารถม้านี้แหละครับเป็นรถม้าที่พี่ชายของพระนางเนี่ยได้นำชุดและก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของพระนางเนี่ยกลับคืนสู่บ้านเกิดที่ห่างไกลจากพระราชวังกู้กงที่ปักกิ่งเนี่ยนับหมื่นลี้เลยครับและสุดท้ายก็คือมีต้นพุทราทรายที่ปลูกอยู่4ต้นทางด้านข้างสุสานครับมีเรื่องราวเล่าไว้นะครับว่าผิวกายของพระนางเนี่ยที่หอมจนใครๆต่างล่ำลือเนี่ยก็มาจากการอาบน้ำผสมผงบดจากดอกพุทราทรายเหล่านี้นี่เองแหละครับ เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระสนมเอกชาวอุยกูร์ผู้นี้เราก็จะได้เห็นว่าชีวิตของพระนางเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับต้องเดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับมาอยู่อาศัยนะครับในต่างบ้านต่างเมืองต่างวัฒนธรรมต่างภาษาหรือแม้แต่ต่างศาสนาแถมยังต้องเอาตัวรอดจากวังวนแห่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในวังหลวงราชสำนักชิงก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเรื่องราวของพระนางเนี่ยทำให้เราได้เห็นสัจธรรมของชีวิตในหลายๆด้านเลยแหละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับและนี่คือ TheDPodcast เรื่องราวดีๆที่อยากจะเล่า